สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพามาชมรองเท้า Crocs นะครับ เป็นรุ่นที่สวยแล้วก็ใส่สบายมากๆเลยครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยมากครับรูปทรง สวยมากๆเลยครับ เบอร์สิบ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ